มาดูคู่นี้ครับแดงนี่เคยชนะมาครับ น้ำเงินนี่ขอแก้มือเขาบอกว่านอนไม่หลับ นอนไม่หลับ มาดูครับคู่นี้ครับ5 ยกครับ ไปกับที่ 4,000 ครับ ฝากเลยครับ เบอร์ 1นะครับเอาไว้ในใจเลยครับวันที่ 19กาเบอร์ 1นะครับ ตัวแทนเกษตรกรครับไม่ต้องจำชื่อหรอกจำเบอร์ครับ อำเภอขุขันธ์นี่จำที่เบอร์ครับ ผมเชื่อว่า ท่านคงไม่ลืมเกษตรกรนะครับ ขอบคุณที่อรุณศักดิ์บำรุงนะครับ ยกแรกครับ ยกแรก แต่นี่หงหยกครับ หงหยก สูงยาวดีเหลือเกินครับหงหยกครับ กุหลาบเพชรน้ำเงินครับ โอ้ หน่วยการนี่สูงยาวครับ หุ่นไม่เหมือนซ้ออัมพันธ์เลยครับ หงหยก ซ้ออัมพันธ์นี่แกจะเป็นประเภทสมบูรณ์ แต่ว่าหงหยกนี่เพรียวลมครับ
ตัวเข้าค่ายแล้วพี่ก๊อฟไม่ได้แล้ว ราคาแสน
ยกแรกครับ โอ้โหดูครับหมัด
ซื้อตัวเข้าค่ายวเทคโนโลยีแล้วพี่
22ก็ไปที่งาน ศาลหลักเมืองอำเภอภูสิงห์นะครับชมฟรีครับ บนเวทีโอ้โห กุหลาบเพชรโดนหมัด ในยกแรกครับ
ไม่ไปบอก เรียกไก่หันเต็มมือ เอกลักษณ์ เรียกไก่หัน
ขอบคุณ ท่านอบต.ทองศรีจัดแจ่มนะครับ ฝากพี่น้องชาว อำเภอขุขันธ์นะครับโดยเฉพาะ ตำบลปราสาทนะครับ วันที่ 19 มีนาคมนะครับ นึกไม่ออกก็ กาเบอร์ 1นะครับเข้าคูหาถ้านึกไม่ออกก็กาเบอร์ 1อย่างเดียวนะครับ วันที่ 19 มีนาคมนะครับ เริ่มเปิดหีบ 8 โมงเช้านะครับ 17 นาฬิกานี้ก็จะปิดหีบ ก็เอาไปเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เขตอำเภอขุขันธ์ทั้ง 22 ตำบลครับ กล้าคิดกล้าทำเพื่อเกษตรกรรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ต่อยมือไหนอีกนี่
ดูยกที่สองเลยครับ ยกที่สองครับ ดูครับหงหยก แดงหงหยกน้ำเงินกุหลาบเพชรครับ คู่ต่อไปนี่ซุปเปอร์อาร์มนะกับเสือเกมครับ ยกสองครับดูครับหมัด โอ้นี่จากศรีนรงค์ครับ นี่ครับมาตรวจสาว1-2จิ้มท้องหมัด อ้าวกุหลาบเพชรต้องล็อกเลยครับ
เริ่มจัดตามเลย จัดตาม นึกว่าไม่ต้องยุ่งเลยวะยุ่งเลย กูไป อาจารย์นี่ตามนี้
ยกสองครับ ยกสองครับเอาเลยครับกุหลาบเพชรโอ้ยโดนหมัดสวนครับ กุหลาบเพชรเอาเจาะยางครับเจาะยางเจาะยางโดนหมัด เอาแล้วไปห่วงสวยแล้วกุหลาบเพชรครับ เจาะยาง แดงหงหยกน้ำเงินกุหลาบเพชร
ตามเลยถ้า
โอ้ยโอ้ยเอา ดูครับกุหลาบเพชรจะโยกหาจังหวะครับ
ตามเลย ตาม
ยกที่สอง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านที่ ลงเดิมพันกับ เพชรสังวาน ใครที่ลงเดิมพันกับเพชรสังวานให้เอามาคืนก่อนนะครับ เจ้าตัวมาด้วยเจ้าตัวมาด้วย คนที่เอาเงินไปเอามาก่อนเอามาก่อน เพชรสังวานส.สกุลชัยนะครับ ใครที่เอาเงินเดิมพันกับสดชื่นเอามาคืนก่อนครับ อาจารย์ลวนอาจารย์ลวนที่ประชาสัมพันธ์อาจารย์ลวน ยกที่3คู่ที่5ยกเลยครับ ยก3แดงกุหลาบ แดงหงหยกนะครับน้ำเงินกุหลาบเพชรครับ ดูแล้วนี่น่าจะเป็นเกมยาวเลยครับ น่าจะเป็นเกมยาวเลยครับ
ลูกยาชื่นมาเนี่ย
หงหยกนี่แกพยายามสาวหมัดครับ แต่ว่ากุหลาบเพชรนี่แกพยายามล็อกโอ้โหดูแกสูงดีเหลือเกินครับ
ตลอดบ่เนี่ย ตลอดบ่ยกซี่นี่ มาเก็บเลอะ
ยกที่3นะครับ
มาเลยมาเลยมาเลยมา
โอ้ยโดนเตะแต่ว่าตัวเองลงครับ
ตามเนี่ยตามเลย ตามเลย
กุหลาบเพชร ต้องกัดฟันนะครับ
ตัด
โอ้ยหงหยกมัด
มาเลยมา หน่อยหน่อยมันตลอด มันตลอด ตามเลยตามเลย
ยกที่3ครับ โอ้ยหงหยก กุหลาบเพชร
เข้า
ก็โดนเสียบ
เข้า พอแล้ว
นับครับนับนับนับ ไม่ไหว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 
ไม่ไหวอ่อนหน่อย หนู
จบ ยกที่3นะครับหงหยกสสิงห์สยามก็คงจะ หายสงสัยนะครับ
ฝ่ายแดงปามี่ฝ่ายน้ำเงินเพชรน้องโบครับ
ยกสองปามี่แดงเพชรน้องโบน้ำเงิน คุณครูสมบัติคะช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย มีไหม3,000เราพบวางไว้ที่ 3,000 นะคะ
ยกที่สองครับ มาดูว่าป่ามี่ แดงน้ำเงินเพชรน้องโบครับ ทีมงานเจ้าภพครับตอนนี้อภินิหารมีมา 5,000 ครับเจ้าภพมีเพิ่มอีก 2,000 ไหม
สนใจเพิ่มเติมแจ้งมาเลยค่ะ เพิ่นมาเอาแค่3,000
ยกที่สองครับ มาดูครับ ถือว่าทั้งคู่นี่หยุดไปนานครับ ช่วงหลังๆนี่ไป เป็นตัวแทนของ
น้องโบ10,000
ยกที่3ครับ
ยก3ค่ะ
โมมวยเดิมพัน10,000 บาทครับ ฝ่ายแดงปามี่ฝ่ายน้ำเงินเพชรน้องโบครับ ได้เสียครับคู่นี้เพราะว่าต่างคู่หยุดไปนานเหมือนกันครับ ต่างคนต่างหยุด 2-3 ปีครับช่วงโควิด
ยกสาม ดูครับ ปามี่แดงโอ้โหขยกใน ครับ บอกแล้วว่าโตครับเพชรน้องโบ คงกลับมาหายใจทั้งคู่ งซ้อมเกียรติหมู่สี่น้ำเงินนี่ซ้อมอยู่ที่กพศรีสะเกษ
มวยคู่นี้อยู่ที่ว่าใครจะหมดก่อนกันครับ
มีศอกครับเพชรน้องโบ โอ้ ใช้แรงเยอะครับมวยหญิงคู่นี้ครับนี่ครับซ้ายครับเพชรน้องโบไม่ดูครับยังเก๋า ยังเก๋า ปามีนี่ทะเลาะไม่เลิก ยกที่สามยกที่สามยกที่สาม อาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงครับทำหน้าที่ภาคบนเวทีครับหมดยก
1-1ไปกลับ ดูต่อไปยกที่ 4 ค่ะ
ยก 4ครับ ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่น้ำเงิน 3-2 ครับ
มาดูยกสี่ครับแดงปามี่จากสำโรงทาบสุรินทร์ครับน้ำเงินนี่จาก อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ ดูครับซ้ายนี่ มาดูในของปามี่ครับ นอกนี่ของเพชรน้องโบ ทีมงานอาจารย์ศรีเจริญคลองหก มาลุ้นมาเชียร์ทางฝั่งปามี่ โอ้ย มีศอกครับซ้าย เอา หลุด โอ้โหดูครับ ถ้าใส่กันทีนี้ไม่มียั้งเลยครับคู่นี้ครับ ยกสี่ครับ ดูครับมีขวาง เพชรน้องโบ วันนี้ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของเทศบาลด่านแสนชัย
ดูแลแล้วก็แจกน้ำอีกยันรอบตีหนึ่งตีสองเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ยกสี่ครับ
โอ้โห
ซ้ายอีกแล้ว
เป็นไงเป็นไง หนักไหม
โอ้ ต้องยอมรับครับซ้ายแก
สากไม่เข้าช่วงนี้ นักมวยขาดลุ่นไป
ยกสุดท้ายครับ
พอตอนเนื่อง
ยกสุดท้ายครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายค่ะ
แดงป่ามี่นะมันเพชรน้องโบนะครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะ สำหรับปามี่กับเพชรน้องโบ ยกที่ห้ายกสุดท้ายเราผลอย่างเป็นทางการนะคะ บนเวทีอาจารย์ชัยณรงค์ใจตรง ด้านล่างก็ประกอบไปด้วย ท่านอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุล อาจารย์ชัยวิวัฒน์ วารีทัศน์ สมเพียรชัยสุวรรณ วงศกรสมพงศ์ ไปที่น้ำเงิน
ฝ่ายน้ำเงินชนะครับเพชรน้องโบ ทีหนึ่งเภสัช
ดีใจด้วยกับเพชรน้อง
ถีบยันจากหนึ่งพิชิต โอ้ นี่มาเลยครับขวาหนึ่งพิชิตแล้วก็ถีบซ้ายเติมมา ลำเพลินชกขวาหนึ่งพิชิ ซ้ายเอานี่แม่ เอาเดี๋ยวเอา คุณมาผมคืนคุณมาผมโต้ผมเก่งไม่มีใครยอมใคร ใกล้ๆหัวหน้าใกล้ๆออกเลยครับ แกล้งทั้งคู่เลยนะครับ นี่หนึ่งพิชิต ลำแพน อ้าวแม่นี่แข้งขวาครับขวาที่พับนอก ลำแพนซ้ายมาที่ลำตัวครับจังหวะฮุกซ้าย เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ หมดยกที่สอง ลำแพนแดงน้ำเงินนี่หนึ่งพิชิต ยกสามแล้วท่าน จะใช้เวลาให้เปลืองนะครับยกละ2 นาที5 ยกแต่ก็ไม่นานครับไม่นาน อ้าวนี่มา ซ้ายซ้ายกับขวาครับ ขวาหนึ่งพิชิตซ้ายของทางด้านลำแพน ยกสามแล้วเป็นอาวุธยาวอาวุธยาว คุณชี้ขาดบนเวทีนี่สุดสาครกทศรีสะเกษครับ นักมวยเก่านักมวยเก่งเหมือนกันอดีตดาวดังของศรีสะเกษแต่ จังหวะขึ้นต้นที่เข่าซ้ายขวา แล้วก็เติมมาจะคล้องไม่แทงขวาของลำแพน ขอทีเหมือนกันหนึ่งพิชิตเอา ใครออกได้เยอะใครออกได้หนักได้แน่นเข้าเป้ากว่า ทำเลยครับยกที่สามแล้ว ยกที่สามแล้วครับ จังหวะดึงโยกลงครับลำแพน ยกที่สาม หนึ่งพิชิตเดินเข้าหา ผ่านหน้ามา จังหวะเสียบขวามาลำแพน ใกล้ๆครับใกล้ๆยกที่สามแล้วคลิกขวา จังหวะคล้องในมา ขวามา ซ้าย เสียมา ครับเชิญครับเชิญ ใกล้ๆแล้วเลยครับใกล้แล้วยกที่สอง เวลาเหลือไม่เยอะ ไม่ต้องคิดนาน แยก ห่างเชือกนะครับห่างเชือกในจบยกที่สอง
ซ้ายโอ้เข่า พิชิต ยังไง ช่วย แล้วโอ้โห แล้ว ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ติดที่สูง แทงไปโดนเข่า แทงไปโดนเข่าโอ้โห แทง เข้ามา ตีเข่าไม่ถนัด แต่ถ้าตีเรื่องนี้ไม่อยากจัง แล้วก็ตีเข่าตีไม่ได้ แทงก็ออก นะครับ ผัดกันลุกเปลี่ยนกันล้มแล้วครับมวยคู่นี้ นะครับดำเหลี่ยมแต่ละคน นะครับแทงลำแพนนั้นเป็นมวยที่เทคนิคการลำเหลี่ยมได้ดีส่วนเจ้าพิชิตนะครับเป็นมวยที่ ออกอาวุธได้ดีเหมือนกันนะครับ เตะซ้าย แทงก็โดนด้วยขวา แทงไปขวาแล้วแทงเข่า พิชิตใส่ ขวาเข้ามา ไม่ถนัดตรงไหนก็ดูก่อน คู่ขี้สูสีเหลือเกิน นะครับสำหรับกรรมการหนักใจนะครับมวยคู่นี้ เป็นมวยหัวทุกที่เหลือเกิน หลงเปล่า นะครับหลวงแทนตีกันไหลสองสองชุดนะครับ เดี๋ยวไปหามาเจ้าพิชิต ถ้าพิชิตขยับเข้าไปหามา ขยับตั้งรับแบบนี้ ทำอะไรยากไม่ได้นะครับ รับอย่างไร นะครับไม่ออกอาวุธ คือนะครับไม่ออกอาวุธ ลำแพนก็พิเชือกไปเรื่อยๆนะครับเป็นคนใจลำแพนนะครับ หมดยกที่สี่ หมดยกที่ หมดยกสุดท้ายนะครับยกสุดท้าย
โอ้โห
สอง
เอาละ
ยกที่ห้า ต้องรับการกดไปที่ต่อนะครับตัว ออกอาวุธกันยังไง เริ่มต้นจากไหนสอบที่ ที่ขยับเข้าตัว โอ้โห ตัว นะครับเขาล็อกตัวได้ว่า พิจิต นะครับ เริ่มร้อนแล้วครับอย่างนี้ ตัวสูงสูงดูที่ว่ากรรมการจะมองอย่างไร นะครับ เริ่มต้นดูนะครับกรรมการจะมองอย่างไรนะครับ ทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลย ทำได้ทำเลยครับ อย่าคิดเองครับอย่าคิดเอง นะครับอย่าตัดสินเองนะครับแต่ตัดสินไม่ได้นะครับ ยกสุดท้าย ท่านสวัสดิ์หนุ่มมาได้เป็นพ่อของพี่การแสนชัยอีก
ครับ
กรรมการรวมคะแนนดูว่าใครจะได้รับ